นี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่วัดรัตนคีรี ได้ ผลิต กระแสไฟฟ้าไว้ใช้เองนะครับ โดย ใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์ ลงแบตเตอรี่นี่ฮะ สุดยอดมากครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟ เป็นไอเดียที่เจ๋ง แนะนำนะให้นำไปใช้กันนะฮะ แผงโซลาร์เซลล์ก็10แผงนะ นับดูข้างบน5ข้างล่าง5เป็น10แผง นำมาเรียงกัน สุดยอดครับ